Let's go.
อสมอนี่ก็บ่อึดแต่หนาเวียกแค่เด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเพิ่นทำความสะอาดอีกแล้วตะปูหลบนะลูกเร็วเร็วเร็วหลบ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 พอลูกวันชัยแม่ก็ตะปู เจอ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 อยู่ผู้เดียวแล้วบ่ลุงเจ้า มื้อนี้มาหาคอนเทนต์น้ำอสมอนะคะพี่น้องบ่ได้เด้อจ้าบ่ทำความดีเด้อค่ะ รีแลกซ์สังคมนอกการค่ะเบิ่งให้เพิ่นแหน่เพิ่นยายบัวคนสวยแม่ไหม โอ้ยหนังสิได้ค่ะเงินเลี้ยวแม่ไหม อสมบัวเจอเจอเจออยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้องอสมบัว อสมนี่ก็บ่เอื้อหนาเรียกเนาะค่ะทำงานตลอดทุกมืออสมนี่เฮ็ดงานทุกมือเนาะ เห็นแต่ใดก็เฮ็ดเฮ็ดอาทิตย์หนึงก็ได้เฮ็ดสี่เสียบัดนี้เฮ็ดทุกมือตัวนี้
โอ้ยสมาจมดีแทน
ผู้ชายก็มันจมดีเนาะ เจอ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 อยู่หันละเจ้า เจอเรียยมาอยู่หันละเจอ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 เข้ากันเราก็เลยยายบัว สวยกันเล้งค่ะสวยกันเล้งเล้งมันถือเด้อ เป็นได้ทุกอย่างอสมอยู่ <laughs> ผู้ชายมีผู้เดียวมือนี้
โอ้หลายพอดอก แดงหน่อยกูให้กูคว้า ไม่อย่าเอาแม่เด้อ แม่ว่าอยากออกเด้อ
เข่าเต็มเต็ม เข่าเต็มเต็มเลยบอกว่าให้ก้มลงมันยังไม่เห็นหน้าเนาะนี่แหละคนขยันพุ่นเด้อจ้าคนขยันไปแล้วอึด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 เก่งแต่ว่าคนข